พี่น้องสิพาเบิ่งต้นผักเสี้ยน เพิ่นนะ ซ่อนซ่อนมานี่ผักเสี้ยนอเมริกาพี่น้องเป็นดอกขาวๆสิล่ะ เห็นดอกมันมันเถอะนะ
ฮะ
เห็นดอกมันมันเถอะว่าแม่น
แม่นจ้ะนู่นมองตรงนู้นกำลังเกือบเต็มอยู่
เท่าไหร่
ตรง
ตรงนั้นบ่
ข้างๆตรงเสา
เออ
นี่อันนี้ก็เป็นเจ้าของเดียวกัน
ตัวเขางานจักโมงล่ะ
9 โมงจ้ะ
9 โมง
เดี๋ยวหนูเก็บไปขายอยู่
อันทำตัวฝ้าวไปก่อนก็ได้เด้อ
จ้ะจ้ะเก็บไว้จ้ะ
โอ้ยอ่อนๆสละนะมันซ้อนดิอามเอ้ยนี่ล่ะพี่น้องผักเสี้ยนอเมริกาพี่น้องเป็นดอกมันสิล่ะแซ่บวิดีโอให้ท่านผู้ชมนะพี่น้องคนอยู่เมืองนอกพี่น้องหากินผักกินหญ้าไป <laughs> หากินหญ้า
เก็บมันไว้หยอดคาสิโน
ไปอยู่อ่ะไปอยู่อะพี่ว่าไปโดน
เอ้ยหนา
ไปยามไหนก็ไปหยอดแต่ไอ้เป็นบริจาคแต่เขาก็เลยบอกไป
ไปที่ก็เสีย100 200
เอ้ยผักเสี้ยนพี่น้องเอาทางพี่น้อง
นี่คือยอดโอ้โห
โอ้ยลืมเปลี่ยนอันลืมเปลี่ยนสนยาง <laughs> มาหมูเอากี่ตมมานะนะก่อนสิไปเฮ็ดงานมาเก็บในจักหน่อยกันหลังเลิกงานมันสิ
แช่น้ำเกลือไว้ร้านนี่มาขยับมันมาก็เหม็นเขียว
คั่นไว้แล้วก็ให้น้ำขมมันออกตัวน้ำ
บอกว่าต้องคั่นบ่ต้องคั่น
มันจะบ่ขมมันขมดิ
บอกว่าขม
ติ
เนี่ยหนูแป้งไม่ให้กินอยู่นั่น
เออ
พี่ล้างแล้วพี่แช่น้ำเกลือไว้เลิกงานก็ไป <coughs> นี่เอาขยำแยกไปขยำมันแห้ง
ดอกมันสิมันจะแก่ไปหน่อยหนึงเนาะ
แมนหนูก็เพิ่งเห็นดอกเมื่อวาน
<laughs> อย่าแก่เหี่ยวกันไก่มาน้ำไม่หนักเอาน้ำจับ จับน้ำจับ
จับดึงดึงโลด
นี่ไหม
อ๋อเจ้าไปสั่นเจ้าบ่รวมแกบ่อ่อน
สิไปรีเอาใบมัน
แมน
<laughs> พี่เด็ดบ่ได้อันมือมัน
โอเคเดี๋ยวหนูเขาเอา
เจ็บ โอเค
ไปใส่ดีๆเอาเดี๋ยวหนูเข้าป่าให้